สวัสดีครับ วันนี้คุยกับหมอต่อนะครับ เราจะใช้สมุนไพรอะไรในการกินบำรุงสมองนะครับ ป้องกันสมองฝ่อหรือป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะครับ คือเมืองไทยเรานี่โชคดีมากนะครับ เรามีภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรที่หลากหลายมากนะครับ งั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อยาหรือว่าวิตามินอาหารเสริมที่ราคาเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ เราเอาง่ายๆเลยนะครับงั้นในตำราเขาจะบอกไว้ว่า คนแก่นี่นะครับรสยาที่เหมาะสมกับคนแก่นะครับ ให้เป็นรสสุขุมนะครับ เผ็ดร้อนนะครับ สุขุมเราก็คิดถึงอาหารอย่างต้มพะโล้เนี่ยครับ มันจะมีรสหวานหอมนะครับ เผ็ดร้อนก็คิดถึงต้มยำนะครับ ต้มยำนี่มันจะมีความเผ็ดร้อนกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ต้มพะโล้มันก็จะหวานหอมบำรุงหัวใจให้แข็งแรงนะครับทำให้หัวใจนี่มีแรงดันเลือดให้ไหลเวียนทั่วตัว เลือดก็จะถูกส่งไปที่สมองได้เต็มที่นะครับ หรือถ้าเราจะง่ายๆนะครับ บางคนนี่กินกาแฟอยู่ประจำนะครับ เราก็เอายาหอมที่ขายตามท้องตลาดนะครับ ซึ่งมีตำรับมากมายนะครับ เมืองไทยมียาหอมนะครับ เอายาหอมสักหางช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วกาแฟของเรานะครับ ชงชงชงแล้วก็ดื่ม กาแฟก็จะกระตุ้นให้เกิดการไหลเวียนนะครับ ยาหอมก็จะบำรุงหัวใจทำให้เลือดนี่ไปเลี้ยงสมองได้ดี หรือใครที่ไม่กินกาแฟนะครับ เราก็กินเป็นชาก็ได้ อย่าเอาน้ำขิงนะครับ แก้วหนึ่งนะครับ ตัวเผ็ดร้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งช้อนหนึ่งแล้วก็ใส่ยาหอมหางช้อนนะครับ ยาหอมกับน้ำผึ้งก็จะบำรุงหัวใจนะครับ น้ำขิงก็จะขยายหลอดเลือดทำให้ตัวอุ่นกระตุ้นการไหลเวียนเลือดดีนะครับ เลือดและสารอาหารก็จะขึ้นไปเลี้ยงสมองเราได้เต็มที่ นอกจากเราจะบำรุงแล้วนะครับ คนแก่ที่ขยันหน่อยนี่จะไม่ค่อยเป็นโรคสมองฝ่อนะครับทำโน่นทำนี่ก็ก็แก๊กเคลื่อนไหวตัวบ่อยๆนะครับ มันทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดที่ดีนะดังนั้นเราต้องขยันหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ไปเดินออกกำลังกาย ถ้าคนไหนที่เดินไม่ค่อยไหวก็หมอแนะนำให้ทำให้กระบังลมช่วงอกเรานี่มันขยายครับทำอย่างนี้สักวันละยี่สิบครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับทำสักยี่สิบครั้งเพราะการขยายตัวของกระบังลมนี่ครับ มันเป็นตัวส่งแรงดันขึ้นสมอง แล้วก็ดึงของเสียจากสมองลงมา อันนี้ก็จะช่วยให้สมองเรานี่ไม่ฝ่อนะครับ เพราะว่ามันจะได้สารอาหารได้ออกซิเจนเต็มที่นะครับงั้นหมอจะมาสรุปตรงนี้ให้นะครับว่าเราจะป้องกันอัลไซเมอร์หรือป้องกันสมองฝ่อนี่หนึ่งละพยายามนอนให้ได้นะครับ แปดถึงเก้า ชั่วโมง สองนะครับ ทานอาหารหรือยาสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนสุขุมนะครับหวานหอมนะครับอย่างต้มยำอ่าต้มพะโล้หรือว่าน้ำขิงใส่ยาหอมใส่น้ำผึ้ง บำรุงหัวใจให้แข็งแรงแล้วก็สามนะครับ ออกกำลังกายกระตุ้นการไหลเวียนเลือดอยู่เรื่อยๆนะครับ ทำได้สามอย่างนี้นี่ รับรองครับ อ่าสมองจะอยู่กับเราไม่เป็นอัลไซเมอร์แน่นอน ก็ฝากนะครับพี่น้อง ผู้สูงวัยทั้งหลายนะครับ ป้องกันไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้ามันเสียหายมาแล้วนี่ต่อให้เรามียาดีนะครับ มีเงินมากมาย เราก็ซื้อสมองเรากลับคืนไม่ได้นะครับ ก็ฝากพี่น้องดูแลตัวเองครับป้องกันไว้ก่อนสุขภาพดีมีค่ามหาศาล สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ